นี้นะ รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะพี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายลูกค้า งานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ลินินผสมฝ้ายตรงข้างหน้านี้จะเป็นงานปักทั้งหมดเลย กระดุมมุกนะคะ พี่แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะ พี่ส่วนแขนก็แต่งลูกไม้แบบนี้สวยๆแบบนี้ค่ะใส่สบายลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้นาทีทองนะพี่งานมีสีเดียวนะคะ ให้พี่โปรพิเศษเลย 185 เท่านั้น หาไม่ได้แน่นอนค่ะลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลย ให้พี่พิเศษแค่ 185 เท่านั้น พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับสีนี้รหัสนี้จะมีสีเดียวสีดำแบบนี้เลยนะคะ ให้ 185 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายค่ะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้าย 185 เท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะ รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นผ้าลินินผสมฝ้ายลูกค้า งานปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ลินินผสมฝ้ายตรงข้างหน้านี้จะเป็นงานปักทั้งหมดเลย กระดุมมุกนะคะ พี่แกะได้จริงทุกเม็ดเลยค่ะ พี่ส่วนแขนก็แต่งลูกไม้แบบนี้สวยๆแบบนี้ค่ะใส่สบายลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ พี่ ลินินผสมฝ้ายนะคะ พี่เนื้อผ้าไม่ยืดผ้าไม่มีซับในนะ ตัวนี้นะคะ ส่วนด้านหน้าปักสวยๆแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้อกหน้าผ้า 48 ความยาวเสื้ออยู่ที่ 28 นิ้วนะคะ พี่เป็น free size ค่ะ มีไซส์เดียวนะ ตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวยนะคะ พี่เป็น feel ใส่สบายๆค่ะ พี่รุ่นนี้นาทีทองนะพี่งานมีสีเดียวนะคะ ให้พี่โปรพิเศษเลย 185 เท่านั้น หาไม่ได้แน่นอนค่ะลินินผสมฝ้ายงานปักสวยๆแบบนี้เลย ให้พี่พิเศษแค่ 185 เท่านั้น พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสตรงหัวตรงนี้นะคะ พี่เวลาพี่สั่งย้อนหลัง พี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะคะ พี่ถ้ารับสีนี้รหัสนี้จะมีสีเดียวสีดำแบบนี้เลยนะคะ ให้ 185 เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายค่ะ พี่เป็นแบบพร้อมโอนจะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มนะคะ พี่สวยๆแบบนี้เลยลินินผสมฝ้าย 185 เท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะ รุ่นนี้เป็นเสื้อนะคะ พี่เป็นผ้า